ขณะนี้เวลาสิบเก้านาฬิกา ลงมาใส่เบ็ดครับผม นี่กำลังเสียบเหยื่อเบ็ดครับ กำลังเสียบเหยื่อเบ็ดเพราะว่าสิใส่ตอนทุ่มนะครับสิบเก้านาฬิกา ประมาณยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็สิมายามในท่านผู้ชม ใส่หลายหลังอยู่ครับแต่ว่า ถ่ายให้เบิ่ง แค่สามสี่หลังนะครับเนาะมันต้องย่างอ้อม หนองสาครับทางไปลำบากนะครับบ่มี เฮาเทิงใส่เทิงถือกล่องก็บ่ได้ครับอย่ามันมึน นี่ก็เลย กำลังเสียบเหยื่อนี่ ได้เหยื่อนี่ก็ได้เหยื่อ ไส้เดือนครับผมตามประเพณีเก่าแก่ผู้เฒ่าเพิ่นพาทำมาหากิน ก็เอาขี้กระเดียนนี่นะครับ เป็นเหยื่อ ไส้เบ็ดก็ได้ เขาหน้าปลาแล้วขึ้นยุ่งขึ้นสาง หาปูหาปลากินกับเขาพะนะโบราณเพิ่นว่าดอกว่า พ่อค้าพะเราะก็เลยจัดการแบบเก่าข้องหลังไปเลย อืม กำลังงมเสียบเหยื่อเบ็ดครับท่านผู้ชม ใช่แล้วกับพระพุทธละครับยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ก็สิลงมายามอีกเทื่อหนึ่งครับผม ช่วงนี้เสียบเหยื่อก่อนครับ เสียบแล้วก็สิปักลง ใช้หลายหลังครับสิบหลังหมดละแต่ว่าให้ท่านผู้ชมได้ชม ไทยชมสามสี่หลังครับเพราะมันเป็นหนองสระแล้วมันยางทางกันค่อนข้างยางลำบากครับผม ทั้งไทยทั้งใส่กับบ่ได้เนาะครับเนาะ ตอนยามสิท้ายให้เบิ่ง มัดสุหลังครับผมเพราะว่าเฮาว่างเบ็ดแล้ว สะดวกสบายแน่น้อยหนึ่ง ตอนนี้ เป็นขั้นเริ่มต้นใส่เบ็ด หนองสาครับผม ช่วงใส่นกกระเว้ากำลังฮ้องกำลังอันค้อนนอนครับผม นกกระเว้าหลายครับท่านผู้ชม ฮ้องเต็มอยู่ บัดนี้ ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วเด้ครับนี่ สิลงมายามเด้บัดนี้เขาเอิ้นตอนหัวค่ำเนาะยามตอนหัวค่ำครับ มาลุ้นกันเด้อท่านผู้ชมว่ามันสิได้บ่ปลา ดัก ปลาไว้แล้วครับมาท่านผู้ชมไปลุ้นนำกันเนาะครับเนาะมันสิถือบ่หนองสาพะนะ หนองสานาข้าว ส่องเบิ่งกันนะ ลองเบิ่งท่านผู้ชมโอ้ คือชิงนิ่งอยู่บ่มีดอกครับจังซี่ บ่ถือดอกกันเป็นจังซี่ มันถือเบ็ดตีงนุ่มนามนุ่มนาม บ่มี บ่บ่ถือครับ มือหลังที่สองก็บ่เห็น เอาไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งเบิ่งครับ มาลุ้นมาทางปีครับผม ลุ้นมาทางนี้ดูว่ามันจะมีโอ้
ท่านผู้ชม
เบื้องหลังนี่ครับ
เอาละครับ
โอ้
โอ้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 
มีอยู่ท่านผู้ชมปลาหยังน้อบาดนี้เนาะ
เอาดูแล้วครับดูแล้วดูแล้วไปยังโอ้
ปลาอะไรน้อครับผมเดี๋ยวถอดขั้นเบ็ดขึ้นมาเบิ่ง
ใส่นี่สามหลัง
ท่านผู้ชมครับว่ามันเป็นปลาหยัง โอ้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  นวมนวมเลยท่านผู้ชมขั้นเบ็ดเลย นวมนวมเลยวะ ถอดขึ้นมาเบิ่งท่านผู้ชม โอ้ย
อุ้ย
โอ้ปลาหยังวะ
ถือปลาตะเพียนครับท่านผู้ชม
โอ้ยถือปลาตะเพียนครับ
ถูกปลาตะเพียน
โอ้ ปลาตะเพียนมันกินเบ็ดด้วยบ่วะ
ถูกปลาตะเพียนไม่ได้ถือปลาดุก ว้ายถูกปลาตะเพียนอีก
โอ้น้องสาครับผม
ใส่เงี้ยใส่เดียนเลยท่านผู้ชม
ตอนนั้นก็ได้ปล่อยอยู่ครับผม
ทำไมถูกปลาตะเพียนวะ
ปล่อยอยู่แต่ว่าบ่ได้เลี้ยงมันน้ำท่วมก็เศร้าก่อนครับ
ถูกปลาตะเพียนมาที่นี่โอ้ย
โอ้ถูกปลาตะเพียนบัดนี้มึงคักบ่ ปะไปต่ออีกเบิ่งกันนะ หลังที่สองที่สามไปเรื่อยๆเลยครับผม นี่ต่อฟางเขา เบิ่งดูท่านผู้ชม ปีนี้เขางามอยู่ดีครับผลดี ขายแล้วก็ หมดไปน้ำกันแล้วครับเงินก็ได้ ข้าวก็หมดเงินก็ไปแล้ว <laughs> เออ เอา ขายแล้วก็หมดแล้วครับเงินก็ได้ เพราะว่าตอนลงเฮ็ดนามันใส่ทุนเนาะครับเนาะ ใส่ทุน ค่าไถค่าปุ๋ย บัดมาฮอดยามเกี่ยวก็เกี่ยว เกี่ยวก็มีค่าเกี่ยวเด้บัดนี้ เออค่ากินค่าอยาก ขายแล้วก็หมดไปนำกันแหละครับผม เอา มาเบิ่งอีกหลังที่สามที่สี่ไปเบิ่งครับผม น้องสะพะนะ นาข้าว มาใส่สองเถี่ยท่านผู้ชมก็พอได้กินอยู่ อ้าวโอ้ยมันคือจังสีดินดินวะ หลังนี้ก็ว่ามันถูกอยู่บ่ครับนี่ เอาเบิ่งกันเลยรุ่นกันเลยเอ๊ะจริงๆเนี่ยนี่มันก็สงสัยครับ เบิ่งมาพิจารณาเบิ่ง มีบ่
ปลาดุกหน้าปลาดุกหน้า
โอ้มีมีมีครับมี โอ้ยปลาดุกนาครับ ปลาดุกนานี่สิโตบ่ใหญ่เด้ครับผมนี่นี่ใหญ่เต็มที่แล้วเด้นี่ปลาดุกนา คันปลาดุกอุยนี่มันสิใหญ่กว่านี้ครับผม อันนี้มันเป็นปลาดุกนาภาษาอีสานเขาเอิ้น ปลาดุกอีเอ็นครับ เออนี่อีกหลังหนึ่งครับ ผันมาทั้งปีหลังหนึ่งมึง ใส่สิบหลังหมดท่านผู้ชม โอ้ยตัวนี้ก็บ่แม่นสิมีอยู่บ่ คือดึงดินวะ มีบ่เอาลุ้นกันเบิ่ง โอ้มีมีครับมีมีมี โอ้ยปลาอย่างโอ้ยปลาตะเพียนคือเก่าล่ะท่านผู้ชมเอ๊ะปลาตะเพียนนี่มันกินเบ็ดด้วยบ่วะ มันกินไส้เดือนบ่วะ มันก็ถือเบ็ด โอ้เอามาปลดเด้อ ถือ ปลาหยังเอาปลานั่นแหละครับมามาหาปลาแล้วเนาะบ่เรียกปลาแล้ว ถือปลาไหนก็เอาปลานั่นแหละ ว่าแต่แล้วแรงแล้วง่ายก็เอาละครับ เขาขึ้นยุ่งขึ้นสางหรอก เก็บไว้ตั้งหมูใส่กินกับเฮ็ดกับปลูกครับท่านผู้ชม หมูนั่นกับ ปล่อยไปให้พ่อค้าเพิ่น ขายแล้วหมดแล้วครับเขาก็หมดเงินก็หมด <laughs> เอาหากินไหมครับผม สู้สู้พะนะ โอ้ปลาดุกเอียนี่ระวังยากครับเบิ่งเงียงมาเด้อท่านผู้ชมปักเข้าไปนี่ว้าย ปวดเป็นตะนายเด้อบ้าหมู่นี่ เออเล่นเข้าไปนี่นอนฟังไฟเลยครับผม เออมันว่าให้กินเหล้าขาวพะนะ มันปลาดุกปักมือพะนะมันสิเศร้าพะนะมันแม่นอยู่บ่ บ่กล้าปลาดอกก็บ่เคย ได้ยินแต่เขาบอกโอ้หลังที่สี่ที่ห้าแล้วครับผมนี่ เอาโอ้ถืออีกแล้วตัวนี้โอ้ยแม่นแม่นครับ เอา โอ้ โดนปลาหยังอีกแล้วบัดนี้ เอามาลุ้นกันครับนี่ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาพอนะ ก็สิประมาณสามทุ่มนะครับสามทุ่มขึ้นเนี่ย เออบัดนี้ ถือปลาตะเพียน คือเก่าครับผมเอ๊ปลาตะเพียนนี่กินเบ็ด กินไส้เดือนเด้อท่านผู้ชมเอ้ย เออนี่เอาปลดพร้อมเรียบร้อยครับผม บัดปลดแล้วเรียบร้อยยามแล้วก็สิเอา ไส้เดือนปักไว้อีกเด้ถ้ายามตอนเช้าครับผม นี่ตอนหัวค่ำครับ เพราะว่าเบ็ดนี่ เขาจะยามสองเทียครับ ยามตอน ตอนสามทุ่มสี่ทุ่ม แล้วก็สุดท้ายก็ยามตอนเช้าครับผมเพราะว่าเอาเหยื่อ เสียบไว้ต่อยามเช้าก็สิมายามอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้ยังไม่ทันจบเลยครับนี่ เบิ่ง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 ถนนหนทางอย่างนี้ท่านผู้ชม มีแต่ไม้แต่หนามครับผมหกบ่ได้ถางบ่ได้แผ่วถางออกเลย เดี๋ยวแรงมานี่สิจัดการครับผม เบิ่งดู หนองสะ นาข้าว หมองทำมาหากินครับผม หาปูหาปลานี่แหละวะบ่ได้หาแนวอื่นนะครับ บ้านเฮาเนาะ บ้านเฮา เสร็จข้าวเสร็จน้ำบ่มีงานทำก็มาหาปลากินกับข้าว เดือนหาฟ้าหกก็จะลง ว่านข้าวว่านน้ำคือเก่าครับตอนนี้ยังบ่ทันได้ฮอดดอกหัวแต่เดือนธันวา ธันวาก็จะไปมกรา มกราก็สิกุมภามีนาเมษาบัดนี้ก็สิฮ้อนนั่นตัว เมษานี่แหละครับโดยมากเขาจะว่านข้าวกัน พวกหน้าทุ่มหน้าท่ามเนาะ ตอนนี้กำลังแล้วเขาไม่ไม่หาปลากินกับเขาทันตัว ท่านผู้ชมโอ้มาทางนี้ก็บ่ถือหรอกครับหลวงยาวเลยล่ะ บ่ถือปลาเลยครับผม เอานี่ ถือแต่ปลาตะเพียนอ้อยต่อย ตอนหัวค่ำได้แต่ปลาตะเพียน ถ้าเบิ่งเด้อ มาที่นี่ก็พุ่นแล้วครับพุ่นละ ตีสี่ตีห้ายังสิมายามอีกทีหนึ่ง อันนี้ ที่ปักเบ็ดไว้เด้ครับนี่ ใส่เงี้ยไว้แต่ยามมื้อเช้าตัว เพราะว่ายามแล้วก็ต้องปักเงี้ยไว้อีกครับปักเงี้ยไว้มื้อเช้าก็จะได้มายามต่อครับผมเลยปักไว้สี่ห้าหลังครับ เพราะว่าไส้เดือนมันหมด ต้องหาใหม่ ไส้เดือนก็หายากเด้ท่านผู้ชมนี่ เออ ได้ จ้างเด็กน้อยไปหามาให้เด้ครับนี่ มันพากันไปเก็บ ปักไว้อีกเด้ครับปักยามเช้าจังจะได้มายามทันตัว คันบ่ปักยามเช้าก็บ่ได้มายาม ต้องเสียบเงี่ยไว้ครับผม ปักไว้สี่ห้าหลังครับ เงี่ยมันหมดครับผม เงี่ยหมดก็เลยได้ใส่ไม่เยอะ เหมือนเช้าก็จะพาท่านผู้ชมมายามอีกเที่ยวนึงอันนี้เขาเอิ้นยาม ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาพระเจ้าบ้านเฮาก็สิแม่นสามทุ่มเนาะนี่ยามมื้อเช้าเด้นี่ ออกมาจากบ้านแล้วครับว่าสิลงมานี่มานั่งอยู่ไฟส่องถนนเด้นี่สีเหลืองๆนี่ไฟส่องถนนเด้ บ่เป็นไฟแนวอื่นเด้ สิลงมายามเบ็ดตอนตีห้า ตีห้าพอดีพอดีท่านผู้ชม นี่มาบัดทีนี้ มายามเบิ่งยามมื้อเช้านี่มันสิถูกบ่ มันสิถูกปลาหยัง ตอนเช้าตู้นี่ ตีห้ากว่าพะนะ ตีห้าเศษๆครับ คันบ่ยามแต่เช้าก็ยามสวยก็ยามมันปลาขาดนะท่านผู้ชม เพราะว่าปลามันถือแสงอาทิตย์มันสิดิ้นแห้งครับ มันสิดิ้นเพราะว่า มัน ถือ มันเห็นแสงดวงอาทิตย์นี่มันหูหูครับมันก็สิดิ้นแห้งเขาจะมาแต่เช้า มายามเบิ่งครับผมมันสิถือบ่ โอ้มิดซีรีท่านผู้ชม ถือบ่น้อบาดนี้เนาะมิดคัก อืม โอ้ยเบ็ดหลังนี่คือจมๆครับผม คันมันจมเอาดึงขึ้นมาเบิ่งกันน่ะ มันหยังเนาะบาดนี้เนาะโอ้มันหยังวะ โอ้ยเอียนครับปลาไหลปลาไหลปลาไหล ถูกปลาไหลครับตอนเช้านี่ <laughs> เอ้ยถือปลาไหลท่านผู้ชม ได้เอียนพะนะ ปลาไหลโอ้ยอ้อมท่านแล้วท่านผู้ชมอ้อมครับ อ้อม ท่านแล้ว เออเบิ่งอีกจักหลังกันนะมันเป็นจังไดล่ะบาดนี้ หลังนี่มันมีอยู่บ่ล่ะเออคือช่องเข้าสีเข่งๆ บ่มีครับ เท่าเข่งซื่อๆเอามาเบิ่งหลังนี่เบิ่งบัดนี้ มันถูกบ่ หลังนี้ก็บ่มีครับผมเอาไปเบิ่งหลังนั้นเบิ่งบัดนี้หลังสุดท้ายแล้วครับผม สุดท้ายท้ายสุดอวยพรให้นุชเจ้าจงอยู่เย็นแล้วครับบัดนี้ เอาเป็นไฉนให้อุ้ย ปลาดุกหน้า ปลาดุกอีเอ็นพะนะตามภาษาคนบ้านเฮาเว้าเนาะมันตัวใหญ่ส่ำนี่แหละครับปลาดุกอีเอ็น ตัวบ่ใหญ่กว่านี้เด้ เขาเอิ้นปลาดุกอีเอ็นนะครับ <laughs> พ่อปลาแม่ปลาเด้บ่แม่นลูกมันนี่ปลาดุกอีเอ็นมันตัวน้อยครับมันบ่คือปลาดุกอุย เอาใส่ถังเลยครับผม ใส่ถังแล้วก็ ปลดเอาตัว เออโอ้ เรียบร้อยบ่บัดนี้ได้สองตัวยามมื้อเช้าเอามาเด้อคนเอ้ยเอาสวดๆเนี่ยท่านผู้ชมสวัสดีครับผม